ไลฟ์นี้มีสาระมากขอบคุณครับ เอาไปงานแต่งแม่น้ำหนึ่งไหมอ่ะ โอ้น่าจะไม่ได้ไปนะครับ ซ่อมเรือดำน้ำเลยพ่อช่าง สวัสดีพี่น้องประชาชน ผมแบนซะเนาะ <laughs> อยากกลับไปเรียนไหมก็คือ ความรู้สึกมันถ้าจะเอาสนุกตัวเองนะ อยากกลับไปมันสนุก แต่กลับไปจะเรียนไหมแค่นั้นเองอยากไปสนุกเฉยๆเนี่ยทีนี้ แต่ถ้า กลับไปแล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อครอบครัวเลยไม่ได้ทำงานหาเงินให้ครอบครัวเลย ก็ไม่กลับไปดีกว่า แต่ถ้า คุณภาพชีวิตครอบครัวผมดีหมดผมอาจจะ ไม่ต้องต่อสู้อะไรขนาดนี้ก็ได้แค่อยากทำตามความฝันแค่นั้นเอง แต่นี่ทั้งต้องต่อสู้แล้วก็ทำตามความฝันนะฮะตอนนี้ก็ดีขึ้นใช้หนี้ให้แม่บ้างแต่ยังไม่หมดเลยหนี้เยอะมาก <laughs> ใช่ครับ น้ำหนึ่งจ้างงานแล้วมีออฟด้วยนะรอเฟิร์มโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ งานแม่น้ำหนึ่งโอ้ขอบคุณครับผมก็เห็นแม่น้ำหนึ่งสายเปย์เลย วันนี้ก็ไปเปย์ เยอะเลยนะครับขอบคุณครับ นี่คือพลัง FC บ้านสิงห์นะฮะสุดยอดมาก อ๋อมีด้วยเหรอ วันที่เท่าไหร่ครับ ตอนเรียนบุรีรัมย์ก็ ทุกตรอกทุกซอกซอกซอยในเมืองบุรีรัมย์ผมรู้หมดเลย นี่คือแรงบันดาลใจ ในการทำงานใช่ผมอยากเห็นพ่อแม่สบายมาก ผมเป็นลูกชายคนเล็ก แล้วก็พ่อแม่ผมก็อายุมากแล้ว8 มกราโอเคครับแล้วก็รอคิว confirm เนาะ คงได้เจอกันนะครับ คือพ่อผมก็ไปทำงาน ตอนออกกลางก็ไปตอนสมัยหนุ่มๆแม่ก็ทำนู่นทำนี่ทุกอย่างก็เลยว่า คนไทยเราเนี่ย แก่แล้วทำไมไม่เหมือนฝรั่งอ่ะฝรั่งก็ไปเที่ยวอะไรคนทำไมคุณภาพชีวิตคนไทยมันไม่เหมือน แบบนั้น ก็คงจะอ่ะมันไกลตัวไปก็คิดง่ายๆแล้วกัน เราคงทำได้เราเป็นลูกชายคงจะทำให้พ่อแม่สบายสักทีเถอะอายุ50-60เงี้ย ควรพักได้แล้วประมาณเนี้ย ก็เลยคิดไม่รู้คิดได้ตอนไหนนะก็คือตอนสู้มาตอนทุกวันนี้ก็คือ21แล้ว ผม21ปีเองนะฮะไม่ได้แก่นะพี่โน้ตเฉย นั่นแหละก็เลยอ่ะ เดี๋ยวก็ค่อยใช้แล้วกันชีวิต เราก็ใช้มาเยอะคือเด็กช่างมันอาจจะใช้ชีวิตเร็วคือมันอยู่ในเมืองด้วยผมใช้ชีวิตวัยรุ่นมา10 15 16 17 18ก็ใช้มาหมดเลย ใช้ทำทุกอย่างเลย พอจบ มาอยู่ค่ายสิงห์เนี่ยมาฝึกงานก็มุ่งหน้าเต็มที่เต็มกำลัง จนพรหมลิขิตทำให้เรามาพบกันนะครับ น่ารักจริงๆ FC มาได้เอากีตาร์มาเลยครับ พักกับพี่นุกครับพี่นุกกลับมาน่าจะตี 1ครับ ก็เลยน่าจะทำให้พ่อแม่สบายหน่อยพี่สาว ก็เป็นผู้หญิงเนาะก็จะ หาเงินก็คือจะทำอาชีพอะไรให้มันรวยเร็วอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนั้นผมก็อยากเป็นนักฟุตบอล ตอนเด็กๆแต่มันก็ต้องฝึกมาตั้งแต่เด็กเหมือนนักมวยใช่ไหมล่ะทักษะพรสวรรค์ด้านฟุตบอลเราก็ไม่ได้ฉายแววอะไรขนาดนั้นก็เลย มารู้ตัวอีกทีคืออายุ15ตอนม.3 นะครับจับกีตาร์ไปชมได้ในสิ่งนั่งคุยนะครับอันนี้คร่าวๆแล้วกัน คือจับกีตาร์ปุ๊บเห็นพิเศษก็คือไม่มีความฝันไหนอีกแล้วนอกจากเป็นนักร้องนักดนตรี ที่ดังนะฮะ <laughs> ไม่ใช่จะหากินกลางคืนเป็นวันนะผมจะเอาให้ดังอย่างนี้ มีหลายด้าน ค่อยๆคิด ประมาณนี้แหละ แล้วทุกคนมันก็ต้องเปลี่ยนไปทุกๆวันนะฮะข้อเสียก็จะผุดขึ้นมาใหม่ ข้อดีก็จะมาใหม่ประมาณนี้มันทุกๆวัน ออฟกับเต้ใครเป็นพี่ พี่เต้เป็นพี่ผม1 ปีครับ หนูอยู่สุพรรณบุรีค่ะสวัสดีครับ แต่ผมเป็นคนขี้น้อยใจนะ ไม่ใช่น้อยใจ ขนาดนั้นหรอกแค่เห็นแล้วก็เฮ้ย อะไรวะก็แค่นั้น หายแค่นั้นก็หาย ไม่ใช่น้อยใจเรียกว่าคิดเล็กคิดน้อยเนาะแต่ก็ ไม่คิดแล้วทุกวันนี้ช่างมัน คิดเล็กคิดน้อยมากกว่ามันน้อยใจดอก ถ้าคิดเล็กคิดน้อยอย่างเช่นเขาพูดเรื่องผีอะไรกันคิดเล็กคิดน้อยก็คงไม่กล้านอนคนเดียวคิดไปนู่นไปนี่ เขาพูดอะไรมากระทบก็คิดไปหมด อย่างเช่นเขาพูดเรื่องผีมากระทบเงี้ยก็กลัวแต่ไปหมดก็บ่ได้ยังหรอกแล้วเราเกิดมาทำไมเราเกิดมากลัวผีเรายังไงเราไม่รู้ <laughs> แล้วทำอะไรอยู่อย่างงี้นะ <laughs> ใช่คิดแล้วเครียด ออฟกับโอมใครโตกัน เกิดพ.ศ.เดียวกันครับผมเกิดสิงหาโอมเกิดเดือนนี้ ข้อเท้าดีขึ้นแล้วแต่ก็จะวิ่งไม่ค่อยได้ไปปะทะแข่งกับใครไม่ได้ เอ้า 4 ทุ่มครึ่งแล้ว พี่แก๊ป24หรือ25ไม่รู้ มานี่แหละครับ ชินกับฟันเหล็กแล้วครับ แต่ยังไม่ชินกับการเคี้ยวอาหารแล้วก็แคะฟัน แปรงฟันก็ชินแล้ว ผมเป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะครับสุรินทร์ถิ่นสุรา โอ้ปวดคอ อยู่ต่อเลยได้ไหม หมดเรื่องคุยแล้วเอาไว้วันหลังได้ไหม ปรึกษาใครได้เหรอในค่ายอย่างนี้เหรอ อันดับแรกก็พี่นุกเลย พี่นุกเขาเป็นคนที่ ทุกคนปรึกษาเขา ในแก๊งนะ แต่ในค่ายก็ไม่รู้เหมือนกัน เราไม่อยากให้โฟกัสแค่แก๊งเราหรือใครหรอกครับก็ทุกๆคนในบ้านสิงห์นั่นแหละเนาะฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนก็มีความฝันมี ความทุกข์ยากลำบากเหมือนกันเหมือนพวกผมอาจจะหนักกว่าผมหรือหนักกว่าใครๆเขามี FC หรือมี พี่ๆติดตามก็ดีใจเป็นต่อเติมฝันแรงใจ ให้สู้กันไปนะครับ บ๊ายบายโอเค ทำไมพูดโคราชได้ครับ ตอนอนุบาลไปอยู่โคราชครับอยู่ไม่นานหรอก แล้วก็พ่อแม่เป็นคนโคราชก็พอจะพูดได้นิดหน่อยที่นี่ มาเรียนปวชนะครับที่บุรีรัมย์ มีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นโคราชเลยพูดอีสานไม่ได้พูดกลางได้นิดหน่อยแต่พูดโคราชเป็นภาษาหลัก เพื่อนคนนั้นชื่อปีใหม่นะครับเพื่อนคนที่พาผมมาออดิชั่น นาคา SP ที่สิงห์มิวสิกนะครับ ที่นี่มันก็มาเรียนที่บุรีรัมย์มาเรียนกับป่ามัน มันมาอยู่ห้องด้วยกันกับผมมันก็เป็นก็ช่วงแนะนำตัวว่าคนโคราชเอ้ยคนโคราชเนี่ยก็เลยว่า ก็เลยเข้าไปพูดคุยด้วยภาษานี่แหละแต่ยังไม่แข็งขนาดนี้พออยู่กับมันไป 3-4 ปี ก็เลยได้ภาษาโคราชฟื้นฟูมาก็เลยพอจะพูดได้บ้างครับ ใช่ฝากงานหน่อยสิครับใช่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  สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ที่ยังอยู่นะครับฝากงานด้วยนะครับไลฟ์สดนะครับฝากไลฟ์สดเพราะว่าส่วนมากทีมหน้าจอเนาะน่าจะอยู่ไกลกันแต่ถ้าอยู่ใกล้ๆนะครับวันที่12นะครับนครพนมตะวันนานครพนมนะครับแกปเปอร์ออมแอมออฟสเตทฟัสนะครับ มีบัตรไลฟ์สดที่หน้าเฟซผมนะฮะแชร์ไปแล้วนะครับ ก็ทำตามขั้นตอนนั้นเลยนะฮะ120 บาทนะครับแล้วก็วันที่13นะฮะตะวันแดงณสกลนครนะครับใครใกล้ใกล้ๆก็ไปให้กำลังใจพวกเราได้นะครับแกปเปอร์ออมแอมออฟนะฮะเช่นเดียวกันนะฮะไลฟ์สดก็เช่นเดียวกัน120 บาทนะครับ 2,300 ท่านนี้ที่ฟังมาทั้งหมดอยู่นี้สุดท้ายแล้วผมแค่พยายามมาขายงานนะฮะ <laughs> ก็มาอยากให้อุดหนุนกันนะฮะฝากอุดหนุนด้วยนะครับฝากอุดหนุนด้วยนะครับแชร์ไปหน้าเฟซผมแล้วไป ดูได้เลยไปกดเข้าไปได้เลยนะฮะ ก็ขอให้ถูกหวยนะฮะใครอุดหนุนครั้งนี้ก็ขอให้ถูกหวยนะครับ โอเคนะ ผมว่าจะดูหนังสักเรื่องแล้วก็แกะเพลง เขาเรียกว่าทวนเพลงบางเพลงก็อยู่ในความทรงจำ ส่วนลึก ไปทวนท่อนมันหน่อย โอเคนะครับ บ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณของขวัญด้วยขอบคุณที่พูดคุยกันขอบคุณคำแนะนำนะครับวันนี้